สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 8 มีนาคมปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่ 1 สปาร์ตักปรากแพ้กับลิเวอร์พูลไป 1-5 โรม่าเอาชนะไบรตัน 4-0 คาราบักเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน 2-2 ไฟบวกเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 เอซีมิลานเอาชนะสลาเวียปราก 4-2 เบนฟิก้าเสมอกับเรนเจอร์ 2-2 และโอลิมปิกมาร์เซย์ก็เอาชนะบียาร์เรอัลไป 4-0 ผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่ 1 สตวร์มกราซแพ้กับริวไป 0-3 โอลิมปิกอสแพ้กับมัคคาบี้เทลอาวิฟ 1-4 โมเอาชนะคลับบรูซ 2-1 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 ยูนิยองแซงกิรูสแพ้กับเฟเนเบเช่ 0-3 เซอร์เวตเสมอกับวิเตเรลพอเซน 0-0 ดินาโมซาเกร็บเอาชนะ PAOK เซโลนิกา 2-0 และมัคคาบี้ไฮฟาก็แพ้กับฟิออเรนติน่าไป 3-4 นะครับ ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่ 2 นะครับ ว่าผลสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 23 อัลชาบับแพ้กับอัลไฟฮาไป 2-3 ดามัก FC เอาชนะอัลเวด้า 1-0 และอัลนาเซอร์ก็แพ้กับอัลราเอสไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮิลาลมี 62 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนาเซอร์มี 53 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอาลีมี 44 คะแนน ที่ 4 เป็นอัลทาวอนมี 39 คะแนน และที่ 5 เป็นอัลอิติฮัดก็มี 37 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลตาอีมี 18 คะแนน ที่ 17 เป็นอับฮามี 18 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลฮาเซมก็มี 15 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ